แล้วก็คืออยากให้ผมไปฟังของทุกคนโดยการทำอะไรให้
ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวดาบเรนโกคุ rework ใหม่นะครับ อัปเดตยี่สิบนะครับ อัปเดตมาแบบสดๆร้อนๆน่าจะเมื่อวานตอนสี่ทุ่มครับ ผมเข้าตอนตีสี่เลย คือตอนนั้นผมจะเข้าตอนสี่ทุ่มแล้วแต่ผมนอนก่อน อย่าผมให้ บอกให้ผมนอนนะครับ ผมจะรีวิว นี่เดี๋ยว เราก็จะทำการ จะโดนเปิดไหมเนี่ย บอกเลยเกาะใหม่ยังไงก็โดนเปิดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะคนดู มาไหม skill แรกนะครับ เป็นการพุ่งเข้าไปฟัน กี่ครั้งอ่ะนี่แบบ เหมือนแอดมินแบบโชว์ไว้เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองอีกครั้งนะครับลองอีกครั้ง ครับ หนึ่งสองสามสี่อู้โอ้โหแรงอยู่นะ skill X ก็จะทำการทำแบบนี้ครับ แต่ถ้าแต่ถ้าไม่ชาร์จก็จะ แต่ถ้าชาร์จมันก็จะเป็นอีกแบบนึงครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู ครับรอก่อน โอ้ผมจะโดนเปิดไหมเนี่ย ชาร์จก็จะเป็นแบบนี้ เฮ้ย หน้าข้าหัวผมอยากได้ค่าหัว เฮ้ย มา เอาเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว ดีได้มาค่าหัวหนึ่ง นี่ครับก็เป็นประมาณนี้ครับ เอ๊ะอย่าลืมดิผมจะรีวิวอีกดาบด้วยเป็นดาบเออบิ๊กไลท์เบดนะครับ ก็จะเป็นดาบนี้นะ เดี๋ยวแป๊บหาก่อน ดาบนี้ บิ๊กไนท์ เบดนะครับ รอแป๊บรอ พี วี พี หมดก่อนนะ พวกผมก็เวลตามนี้เลยครับ ขน มันปรับใหม่ไง เท่จัดน่ารักด้วย นี่ครับผมมีผลพาด้วย ใครจะแลก ก็แลกได้นะครับผมต้องการผลเสือนะครับ เอาแป๊บเออ พี วี พี หายแล้ว มิกไนท์เบดนะครับคือเท่เท่มากนะครับเท่จริงๆ ผมรีวิวให้ดู ผมกลัวโดนเปิดเลยดิ โอเคไม่มี skill แรกนะครับก็ทำการพุ่งไปนะครับแล้วก็ทำแบบนี้ครับ บอกเลยเท่จัด นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนะ ตีก็ ก็เหมือนเดิมนะอุ้ยจะตายปะ อ่ะเนี่ยเป็นแบบนี้ ตุ้ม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 โคตรเท่อะ คนดู skill ที่สองก็จะเป็นแบบนี้ เปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยเท่จัด เดี๋ยวลองแบบที่แบบ
วิธี
กว้างๆก่อน
นั่งมองผมนั่งผมจะหล่ออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะ
เอาไว้ combo อันนี้ ดาบนี้เป็นดาบที่ combo ดีนะครับมา
สามวันต่อจากนี้
อุ้ยเท่จัด ก็ประมาณนี้นะ
ความ
ที่จริงผมจะมาเออ
เรา
รีวิวทั้ง ดาบโคโค่เลยครับ แล้วก็ที่ผมมีแล้วมัน rework อะเนี่ยเดี๋ยวผมแถมให้แล้วกันเซเบอร์นะครับ นะเซเบอร์ก็จะเป็นแบบนี้ skill Z อันนี้ วี สอง นะครับ เก็ตก็จะทำการพุ่งไปฟันแบบนี้ครับ ก็จะมีขึ้นดาบออกมาครับ
ห้าตัวห้าปีครับผม
อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกที cooldown ไว้นะครับ ปึ๊บ สี่พันนะครับ
เรา
skill ที่สองครับ triple slash ครับนะ โอ้ ปล่อยคลื่นออกไปนะครับ ดาบนี้ก็น่าจะ combo ได้ครับ ดาบนี้ combo ดีเลย
เรียบร้อยผม
อาจจะไม่ดี แต่ผมว่าโพ วี สอง ดีสุดแล้ว ผมไปเล่นรหัสเพื่อนผมมา แต่ของผมโพ วี หนึ่งไง ผมไม่ได้ใช้ผลสายฟ้า นะ
แต่สำหรับผมนะผมบอกเลย
เดี๋ยวแป๊บเปลี่ยนดาบก่อน
ใช้หนึ่งตัวแล้วก็อีกเกม
ก็สำหรับคลิปนี้ก็
ครับผมไปก่อน
ปิดไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็บ๊ายบายขอบคุณครับ
แน่นอนอยู่แล้ว ยอดเยี่ยม